บทอ่านจากพระวรสารนักบุญลูกา บทที่ 6 ข้อที่ 12 ถึงข้อที่ 19 ครั้งนั้น พระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นไปบนภูเขาเพื่ออธิษฐานภาวนาและทรงอธิษฐานภาวนาต่อพระเจ้าตลอดคืน ครั้นรุ่งเช้า พระองค์ทรงเรียกบรรดาศิษย์เข้ามา ทรงคัดเลือกไว้12 คน ประทานนามว่า อัครสาวก คือซีโมน ซึ่งเรียกว่าเปโตร อันดรูน้องชายของเขา ยากอบ ยอห์น ฟิลิป บาโทโลมิว มัทธิว โทมัส ยากอบบุตรอัลเฟอัส ซีโมน ผู้มีสมญาว่าผู้รักชาติ ยูดาสบุตรของยากอบ และยูดาสอิสคาริโอต ต่อมายูดาสผู้นี้จะเป็นผู้ทรยศ พระเยซูเจ้าเสด็จลงมาจากภูเขา พร้อมกับบรรดาศิษย์และทรงหยุดอยู่ณที่ราบแห่งหนึ่ง ที่นั่น มีศิษย์กลุ่มใหญ่และประชาชนจำนวนมากจากทั่วแคว้นยูเดีย จากกรุงเยรูซาเล็ม จากเมืองไทระและจากเมืองไซดอน ซึ่ง อยู่ริมทะเลมาฟังพระองค์ และรับการรักษาให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บของตน บรรดาผู้ที่ถูกปีศาจรบกวนได้รับการรักษาด้วย ประชาชนทุกคนพยายามสัมผัสพระองค์ เพราะมีอานุภาพออกจากพระองค์รักษาทุกคนให้หาย